เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยสภาพดี มันบ้านสร้างใหม่นะครับ บ้านสร้างใหม่ๆเลย สไตล์โมเดิร์นครับ โมเดิร์นลอฟ สวยๆเลยนะครับ มีพื้นที่ตั้งแต่ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ตารางวา ถึงหนึ่งงานก็มีนะครับ แล้วแต่จะเลือกเอาแปลงไหนครับ มีให้เลือกหลายแปลง ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับ ราคาสามารถยื่นกู้ธนาคารได้ด้วยครับ ราคานี้ ราคาหลักแสนกลางๆ สามารถยื่นกู้ได้ด้วย กู้ได้เกินด้วยครับ แสนถึงสองแสนเลยทีเดียว ภายในตัวบ้านนะครับ มี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องน้ำ พร้อมกับลานซักล้างครับ ติดถนนใกล้ปั๊มปตท ห่างถนนเส้นหลักเข้ามาเพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับ เป็นถนนสายสกลนคร อุดร ห่างจากราชภัฏสกลนคร สี่ กิโล บ้านสวยๆพร้อมอยู่ครับ ราคาหลักแสนกลางๆ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ รอบๆก็เป็นทุ่งนาแปลงเกษตรครับ บรรยากาศดี ไม่แออัด ไม่วุ่นวาย เงียบสงบ แต่ไม่กันดารครับ ไม่ไกลแหล่งความเจริญ ห่างจากราชภัฏแค่ สี่ กิโลเท่านั้นเอง พิกัดอยู่บ้านพังขว้างครับ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ใกล้ตัวเมือง ร้านค้าชุมชน ใกล้ปั๊มน้ำมัน แค่เซเว่นครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ สนใจจะนัดดูที่หรือบ้านสามารถติดต่อสายตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ